ล่ะแต่งตัวหยังให้แต่งหน้าแบบธีมกวางเรนเดียร์บ่คือเฮ็ดแนวนั้น
เอาสิเฮ็ดกาเดเฮ็ดแบบว่าถึกแดดไหม้แดดเด้บ่ได้ทากันแดดจังซี่
มันอยากหยังไปลงเต๋านำพ่อกูนี่กูสิพาไปไปบ่ไปตึกแหไปเปิดปากตึกแหนี่บ่เกินสองอาทิตย์นี่มันมีเบิดเทิงกะเทิงเกลื่อนเทิงขี้กากไปแต่งให้มันยากเฮ็ดหยัง
แดด
ไปลงเตา
สิไปเฮ็ดมันให้หยังมัน
ไปลงเตาใส่
คืออันนี้ คืออันนี้เป็นคนรักสัตว์คือสิพาไปตึกแหไปหาปลาคือบ่บ่ผ่านแล้ว เป็นคนรักสัตว์ที่ตรงสารมัน
แล้วสัตว์ยัง มึงยังกินย่ำปลากินลาบงัวอยู่งานหวยละอีหลีน่าอยู่
ไม่คือเราไม่ได้ทำเองไงนะถ้าไม่ได้ไปเข็นไป
อ้ายก็บ่ให้อ้ายก็บ่พ่อใหญ่ก็บ่ให้อีหลาเฮ็ดเองพ่อใหญ่เฮ็ดให้ทุกเรื่อง
บ่ก็ยังว่ามาคนรักสัตว์ถ้าพ่อถ้าพ่อลุงสิไปเฮ็ดให้สักอย่างก็รับบ่ได้คือสงสารมัน แล้วตนสารมันมันอยู่ของมันดีเขาก็ไปตึกมันมากินเขาไปบ้านแหนมันมากินเขาก็เขาก็เลยตนสารมันเนาะ
โอ้บ่คือดอกพี่น้องเบิ่งแล้วมันบ่มักผมหรอกปะปะปะนี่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 
อยากหัวพ่อใหญ่เบิ้ลอยากหัวพ่อลุงพ่อลุงกับลูกสาวจะหลุด